ตารางคะแนนวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีวันที่ แปด ก.ค.68 วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับโครเอเชียเจ้าภาพ อียิปต์ แคนาดา เม็กซิโก และเยอรมนี ซึ่งจะคัดเอาทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปหลังแข่งขันครบตามโปรแกรมรอบแรก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีผลงานชนะ หนึ่ง และแพ้ สี่ เก็บมาได้แค่ สี่ คะแนนจบด้วยการเป็นอันดับ สี่ ของกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า กลุ่ม เอ อันดับ หนึ่ง โครเอเชียชนะ ห้า แพ้ ศูนย์ นัด สิบสาม คะแนน อันดับ สอง เยอรมนีชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัด สิบสาม คะแนน อันดับ สาม เม็กซิโกชนะ สาม แพ้ สอง นัด เก้า คะแนน อันดับ สี่ ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นัด สี่ คะแนน อันดับ ห้า แคนาดาชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นัด สาม คะแนน อันดับ หก อียิปต์ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นัด สาม คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีจะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ ห้าถึงหก จะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับแทน